สวัสดีค่ะนุชค่ะ วันนี้จะแนะนำวิธีการเช็ค TimeLine แบบง่ายๆด้วย Google Map ของคุณเองนะคะ เรียกว่าใครก็แล้วแต่การในช่วงนี้เนี่ยเดินทางไปไหนเนี่ยก็เริ่มที่จะกลัว แล้วก็ค่อนข้างที่จะระมัดระวังตัวเองมากยิ่งขึ้น เพราะว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยมาแรงเหลือเกินนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะ work from home ทำงานอยู่ที่บ้านเอง หรือแม้กระทั่งคุณอยากจะเช็ค TimeLine ก่อนหน้านี้ หนึ่ง วัน สอง วัน หนึ่ง สัปดาห์เนี่ยเอ๊ะจะทำยังไงดีบางทีอาจจะหลงลืมไปได้ ง่ายค่ะ แค่คุณมีโทรศัพท์มือถือ Android ใครมีโทรศัพท์ปั๊บหยิบขึ้นมาเลยนะคะ โทรศัพท์มือถือ Android ช่วยคุณได้ หลังจากนั้นนะคะ คุณเข้าไปที่ Google Map ค่ะ พอเข้ามาที่หน้า Google Map นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะจะมีรูปของคุณเองแบบนี้นะคะ อยู่ทางด้านบน คลิกเข้าไปเลยค่ะ พอคลิกปั๊บนะคะ เขาก็จะมีการถามนะคะ ให้เรากดคำว่า TimeLine ของคุณนะคะ กดเลยค่ะ นี่ ปรากฏขึ้นมาแล้วค่ะ อันนี้จะเป็น TimeLine ของนุชนะคะ ปรากฏที่เกิดขึ้นนั้นจะเป็นของวันนี้นั่นเอง ด้านล่างค่ะเพื่อนๆคะ อันนี้เขาจะสอบถามนะคะว่าใช่หรือเปล่าสถานที่ที่คุณไปนะคะ ถ้าเกิดใช่ก็กดยืนยัน ถ้าเกิดไม่ใช่เนี่ยคุณก็อาจจะมีการแก้ไข แต่ว่าอย่าลืมนะคะ ต้องเปิด จี พี เอส ไว้ด้วย แล้วก็สามารถที่จะย้อนหลังได้ค่ะ เอ๊ะ แล้วเราจะดูได้อย่างไรว่าเราจะย้อนหลังไปขนาดไหนนะคะ ด้านบนค่ะ กดเลย คลิก นี่แหละค่ะ พอคลิกเสร็จปั๊บนะคะ ก็จะเป็นตารางเนี่ยทั้งเดือนเลย กดย้อนหลังได้เลยนะคะ อันนี้เดือนเมษา เอาก่อนหน้านี้มีนา กุมภา มกรา จนกระทั่งได้ย้อนหลังได้ถึง หนึ่ง ปีเต็มๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ ว่าแบบนี้เนี่ยสบายใจแน่ๆ ถ้าจำเป็นที่ต้องมีการเช็ค TimeLine ของคุณว่า เอ๊ะ คุณไปในพื้นที่เสี่ยงตามที่เขามีข่าวออกมาหรือเปล่าค่อนข้างที่จะกลัวนะคะ หรือแม้กระทั่งเพื่อความปลอดภัยของคุณเอง เวลาเปิดเผยข้อมูลต่างๆ ที่เป็นประโยชน์กับคนอื่น คนที่อยู่ใกล้ชิดเนี่ย ก็ใช้วิธีการเช็ค TimeLine จาก Google Map ค่ะ แนะนำข้อมูลดีๆให้กับทุกๆคนนะคะ คงจะเป็นประโยชน์นะคะ ไม่มากก็น้อย ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ